จ้าสาธุสาธุโยมพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ลำเพลิน Official นะครับ
สิริบุคานมัสโยนมัติมานาชาลีเชียงอยู่ดีมีสุขเป็นโลกโพใบใหญ่นะโยมพ่อนะ
ตอนนี้ครับ เอา ได้ซีซั่นแล้วครับพี่น้อง
อยู่กับลูกกับหลาน
แป๊บเดียวครับที่ไม่ที่ยังเอาครับ
ขอให้อายุอย่างน้อย
เวลาผ่านไป
120นะโยมพ่อนะ
แค่
อ้าวโยมพี่สาวมาร่วมบุญอีก20สิริบุคานมัสโยนมัติมานาชาลีเชียงรวยเฮงเฮงรวยรวยทำมาค้าขึ้น
เกือบชั่วโมงนะครับ ถ้าพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานครับ
มีได้ขายคล่องเงินทองไหลมา เงินทองนั้นไหลดินไม่ไหวใช้ไม่หมดอนาคตและปัจจุบันละคนโยมเนาะ จ้า
ครูเก้าเสียงพินนะครับมีนางรำมารำถวายนะครับ
แวะเวียนกันมาละจ้าคุณโยม แม่ค้าลอตเตอรี่ของเรา มาร่วมบุญกันเองนะ ขอให้ร่ำให้รวยนะ ถูกหวยที่เหลือในแผงนะคุณโยมนะ
เอาสู่เขาแม่สู่เขาแดดร้อน
ถ้าไม่เหลือกันแล้วไปนะ อ้าวโพเงินโพทองปักฝั่งนี้ก็ได้โยมฝั่งขวามือนะ ปักได้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละคุณโยมนะปักเลยเสียบได้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละ เพราะว่าโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติ เราทำบุญนะให้คุณพ่อคุณแม่นะ พระคุณพ่อพระคุณแม่ของเรา
ครับพี่น้องจบลงไปแล้วครับทำนั่งล่ำ
จ้า โพเงินโพทองปักเลยนะคุณโยมนะโยมแม่ของเรานะ เรามีสักแบงค์สักใบ
นางรำห่อผักกินน้ำกินทากันครับมีนางรำมารำถวาย
อย่างน้อยๆก็ติดสักใบหนึ่งคุณโยมนะ เราอย่าไปเสียบไม้เปล่าทั้งสองก้านคุณโยมรู้นะอายเขาคุณโยมเอ้ยนะ น้อยเราก็เสียบสักก้านหนึ่ง อย่างไม่เสียบนะ สองก้านเลยก็ดีเนี่ยคุณโยมนะสองก้านเลยก็ดีนะ อย่างน้อยๆนะถ้าเกินกำลังอ้าวโอ้ยหนุ่มรูปหล่อทำบุญกับหลวงตา100
ชมกันนะครับ
บาท
สีเนาะคุณโยมเนาะ นะ
นี่
สาธุขอโมทนา
หลวงตาให้ชุดใหญ่ไฟกับพริบเลยเนี่ยอ้าวรับ
โอ้นั่งขีดนั่งเขียนกันเถอะคุณโยมนะ มีผ้าป่ามาก็เจริญพรเขาก็ไปแห่รอบโบสถ์กัน
เชียงขอให้เรียนเก่งๆนะ
นะ ของตอนไหนก็มาถวายตอนนั้น
หมดแล้วหลวงปู่ศิลาหมดแล้ว จ้า หลวงปู่ศิลาต้องมาพรุ่งนี้นะคุณโยมนะ
จ้าเอาคณะกรรมการแจกให้หน่อย
พรุ่งนี้โยมต้องมาอีกนะ
มีถุงไหมล่ะมีถุงก็ใส่ให้ด้วย เป็นคณะผ้าป่า
หลวงปู่ศิลาหมดแล้วตอนนี้แจก
สาธุจ้า ทอดวัดบ้านเราเนี่ยแหละจ้าคุณโยม
ลงครับทางด้านนนมีหมอลำสิ่งตอนกลางวันนะครับ
ผ้ายันอย่างเดียวจ้าคุณโยม
แล้วก็มีสมจิตบ่อทองมารับเชิญด้วยนะครับ
โอ้ รุ่น 21 40 กว่าปีใช่ไหมคุณโยมนะ
ผ้ายันแล้วก็แจกหลวงปู่โตนะอ้าวมาแล้วโอ้
โอ้
ไม่ต้องเสกได้เลยเอา
สาธุนะ เอาอันเดียวพอ สาธุ ลูกชายกับพ่อนี่หล่อพอๆกันเนาะ สาธุทำบุญใส่ตู้จ้านะ อันนี้พระยาอรหันต์แปดทิศนะคุณโยมนะเอารถองค์ออกจาก หมู่เอาเรือลงจากคานผูกเสาเอกเสกเสาโทเป็นมงคลจันทร์ พระยาอรหันต์แปดทิศจริงไหมอย่างคุณโยม
แหลกเงินเลยครับพี่น้อง
นะอย่าแต่ว่าพระไม่บอกนะ99 บาททำบุญสร้างโบสถ์ใส่ตู้นี้ก็มอบผ้ายันอรหันต์แปดทิศให้นะ
อ๋อนี่200
หนึ่งผืน สาธุบาท2 บาทก็ทำบุญสร้างโบสถ์ได้นะ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันสร้างโบสถ์ร่วมกันคุณโยม นะ บ้านเขาสร้างเราอยู่ไกลไม่ได้เห็นเนาะ ก็มาเห็นแล้วก็มาขอร่วมสร้างยามฝนตก อธิษฐานเอาวันนี้ดีแน่นอนเป็นทุนรองจิตใจไปที่นอน
พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานนี่ครับ
ไปหาถุงใส่เอานะโยมนะ
มีสอยดาวการกุศลแล้วก็มี
คณะกรรมการขออภัยไม่มีถุงให้จาก
หมอลำซิ่งครับกลางวันมีหมอลำซิ่งนะครับ
มีแต่โฉนดให้นะ บอกชื่อนามสกุลได้จากคุณโยมนะทำบุญที่ดินหรือว่าจะ หยิบบัตรประชาชนออกมาเลยก็ได้นะ เพื่อความสะดวก
กลางวันมีหมอลำซิ่งนะครับ แล้วก็มีสมจิตบ่อทองมารับเชิญด้วยนะครับ มาแรกนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอยู่วัดบ้านท่าลาดนะครับ อำเภอโนนสังนะครับ ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังนะครับ
เข้าห้องนะคะเป็นห่วง ส่วนกันเข้าห้องนี้ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ต่อจาก ให้แม่สาวเดียวรอดนะลูกเนาะ ขอบคุณพวงมาลัยค่ะแม่เดี๋ยวแม่ขึ้นหิ้งค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณเจ้าของมาลัยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ พี่น้องฟังนิทานเรื่อง ง ไปเอาเป็นแมบยาว
หมอรำพัชรีครับ
กันมีแต่ผู้งามๆค่ะคุณสาธุเอาบุญน้ำกันเด้อ ไรล่ำมุเจ้าเอาบุญ เอาไปยังคือหลงครูน่ะหลงครูน่ะเห็นว่านั่น ไอ้ครูผู้ชายน้ำกันมุเจ้าไปเอาออกมาเนี่ยหลงครูน่ะตากแดดจนมาหลงครู มาไกลๆค่ะมาไกลๆมันแดดค่ะมันแดด ตอนนี้ ขออนุญาตฝากพี่ฝากน้อง ในก่อนเกี่ยวกับขุดน้ำบอกอศาลาคือมือนี้ เพื่อเอาบุญขอศีลนะ สาธุ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เกี่ยวกับการขุดน้ำบอกอศาลาขอดศีลมือนี้ สิได้พลาอานิสงส์เท่าใด ผู้ฟ้อนอยู่นี่สิได้บุญเท่าใดสิหูจักเด้อพี่น้องลูกหลานสุขุสุขคน
เป็นแคนลำแพนนะครับ
ผู้นั่งฟังลำผู้เฮ บุญผู้เฮทุกคนสิได้บุญน้ำกัน เป็นนิทานอิงหลักธรรมนิทานเรื่องนั้นชื่อว่า นางนกกระย่างขาวเท้ามะพะมาโนดค่ะเกี่ยวกับการขุดน้ำบ่อการศึกษาอันย บ่อศาลาแล้วสิได้บุญจังใด มีฮอดบัม มีฮอดบัม เอาบัมอีกบัมอีกค่ะ บัมเสียวนิทานเสียวครูนี่บัมบัมนี่ค่ะบัมนี่ได้บัมนี่บัม ได้บัมนี่เป็นของเอื้อยมานี่รักแก้วเสด็จเนาะเอาบัมค่ะบัม
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาบัมกันเถิดคุณค่ะ